อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่โคตรพิเศษ รวมตัวจี๊ด nickynachat โกบอย หมอปลา DJ Poom เชฟโจ้และสาระตั้มกับครั้งแรกในโลกการเอารังผึ้งหลวงที่เราเสี่ยงชีวิตไปล่ากันมาทำโอมากาเสะจะรอดไม่รอด เขาหนักนิดนึงนะครับ
อันนี้นะคือผมพูดว่านี่คือครั้งแรกที่ผมได้แดกอาหารญี่ปุ่นนะฮะ
ครั้งแรกในชีวิตของหมอปลานะครับ
คนหลงรส
ใจเย็นใจเย็นเล่นใหญ่มากดีดี
อ๋ออ๋อ โอเค
energy ดี energy ดีเชฟโจ้นะครับสาระตั้มสวัสดีครับอ่าวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่ง
อ๋อเออ
อี พี ที่เป็นภาคต่อพิเศษ วันนี้เราจะทำอาหารเฉยๆ
ใช่
ไม่ใช่ถ่ายรายการ แต่อยู่ดีๆ ก็มีคนหาภาระมาให้เรา พี่ nickynachat เนี่ยกับพี่โกบอย พาหมอปลามาถ่ายรายการ แล้วเขาก็ได้ไอเดียว่าเฮ้ยหมอปลาอายุเท่าไหร่นะสี่สิบสอง สี่สิบสาม ปี ไม่เคยกินอาหารญี่ปุ่นมาก่อนไม่เคยกินโอมากาเสะเขาก็เลยอยากพาหมอปลามากินโอมากาเสะเบอร์หนึ่งของโลก
อืม เบอร์ใช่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 
นะ ใช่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 ก็เลยต้องมาร้านไข่จินนั่นแหละอันนี้เล่านะครับไม่ได้อวด
ใช่แล้วครับ
อี พี ที่เพิ่ง on ไปก็เป็น อี พี ที่พวกผมเนี่ยไปเสี่ยงชีวิตล่าผึ้งหลวง วันนี้หมอปลาจะมาเยือนถึงที่เนี่ยส่วนตัวคนหลงรสเนี่ยเราชอบยกระดับให้กับวัตถุดิบโดยเฉพาะเวลาคนได้เห็นที่มาที่ไปตั้งแต่ต้นจนมาถึงเอ่อเรียกว่าเสิร์ฟเป็นอาหารดีๆ
ครับ อ่า
วันนี้เนี่ยเราเลยจะลองทำดูว่ารังผึ้งของเราเนี่ยมันจะสามารถเป็นอาหารชั้นหรูเช่นโอมากาเสะได้หรือเปล่า ก่อนเรามาคุยเรื่องนี้กันเนี่ยอยากย้อนภาพกลับไปให้ดูว่ากว่าจะได้รังผึ้งที่จะมาทำอาหารเนี่ยผมลำบากชีวิตขนาดไหนอ่ะย้อนภาพไปดูกันครับ
<laughs>
มาแล้ว
ไปแล้วนู่น
มึงตั้งแต่คนแรกเลยอะ
เฮ้ยวิ่งพร้อมกันผมแค่วิ่งไวกว่า
มันยังไม่ทันได้เกี่ยวเลยกูหันมาไอ้ตั้มไปแล้ว
โกบอยวิ่งเร็วสุดเลย
แหม่เป็นไงนะใครยังไม่ดูไปดู อี พี เต็มโคตรฮาเสียดายนะเชฟโจ้ไม่ได้ไปด้วย
ดีแล้วพี่ดีแล้วพี่
อยาก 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 test skill การวิ่งของเชฟโจ้อะ
<laughs> ไม่น่าจะไหว
ตอนนี้นี่มีฉายามาใหม่เพียบเลย สาระตั้มตีนผี สาระตั้ม The Flash สาระตั้มสี่ห้าแปดมีแต่คนบอกว่าทำไมทิ้งพี่ภูมิไม่ได้ทิ้งแต่เราทำงานเป็นทีมไง
<laughs> อ่า
คือถ้าพี่ภูมิอะดำเนินรายการอยู่ตรงนู้นเราก็ต้องดำเนินรายการในภาพไกล
คอยมองภาพรวมให้
แต่โอเควันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่รู้สึกพิเศษมากครับเพราะเราได้รวมตัวตัวจี๊ดหลายคนเลย อยากแก้มือด้วยเพราะว่าวันนั้นเนี่ยตอนจบเทปอะไปทำน้ำผึ้งมะนาวด้วยส่วนของรังผึ้งโอ้โหสุดยอด
อ่าครับ อร่อย
แดกไม่ได้เลย
<laughs>
นี่แหละทุกคนสละชีวิตเพื่อน้ำแก้วนี้อันนี้มันนมผึ้งนะดูดไป อ่ะ
แต่พอในทุกวันนี้ซื้อกุ้งดิบ
ดูได้ไหม มีรสชาติเจนยังวะอ่าดูดูดู
ก็ชอบเผา เคี้ยว
อะไรเนี่ย
น้ำผึ้งไง
แล้วชอบกุ้งเต้นหรือชอบกุ้งเต้นเอาเปล่าไอ้สัตว์
นมผึ้งนมผึ้งอ๋อมันเป็นนมผึ้ง
นมผึ้ง
เอาเอาเลย
กูเลยนะ
มะนาวไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
เดี๋ยวกับมะเขือเทศเดี๋ยวกับมะเขือเทศ
เออก็เหมาไปแล้ว
ดูนะ
อย่างแย่
โอ้ย
เลยขอแก้มือหน่อยอันนี้กลับมาบ้านเนี่ย
ขาดเชฟไงขาดเชฟ แหม
ครั้งหน้าใครอยากเห็น
เอาเหรอ <laughs> ใจเย็นไม่
ใครอยากเห็นใครอยากเห็นเชฟโจ้ ไปตีรังผึ้งเนี่ยคอมเมนต์มาเยอะๆขอสักหมื่นไลค์หนึ่งพันคอมเมนต์เดี๋ยวเชฟโจ้ไปให้
จัดไป จัดไป
โอ้โหนะโอเค ในการบ้านเราวันนี้เนี่ยเตรียมรังผึ้งหลวงใช้ทุกส่วนนะตามสไตล์ของร้านไคจินเราเนี่ยให้เป็นโอมากาเสะคิดว่าความยากง่ายเป็นไงบ้างเชฟโจ้
อ่าฮะ สิ่งหนึ่งเลยที่มันยากเลยนะครับสำหรับรังผึ้งหลวงเนี่ยมันดันเป็นรังผึ้งของหมอปลาไง
อืม
ที่พี่ไปตีกันมา
อ๋ออันนี้มันมีที่มาที่ไปด้วยใช่ไหมโอ้โหอ่ามันมันเป็นไงบ้าง
มีสิพี่ วันนั้นรถวิ่งเข้ามาในร้าน
อันนี้ตั้งแต่ตั้งแต่ปีไหน
ประมาณกี่วันแล้วพี่พี่ตีมากี่วันแล้วอ่ะ
จำไม่ได้
เออช่างแม่งแล้วพี่ช่าง <laughs> รถวิ่งเข้ามาเฮ้ยรู้เลยทันทีว่ารถคันนี้ต้องไม่ธรรมดา
โอเคต่อต่อรถเข้ามารถเข้ามาอ่า อืม โอ้
ก่อนจะอัญเชิญรังผึ้งผมต้องจุดธูปเรียก
ทำไมมันมีมันมีออร่ามาเลยยังไง
ก็ไม่ไงพี่ไปตีกันในป่าช้ารู้อะไรมาบ้างเนี่ยโถ่
มันมีพลังงานบางอย่างเหรอ
ใช่
อุ้ยขนลุก
น่ากลัวเหรอพี่
ปวดท้อง
<laughs> มา
วะ เอาต่อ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 เอา
ไปเลยละ โอเคหลังจากนั้นเชื่อไหมว่าผมกำลังจะยกรังผึ้งลงจากรถผมยกไม่ได้
อ๋อ
ขนาดนั้นเลยพี่แค่เห็นว่ารังผึ้งอยู่ข้างหน้าผมยกไม่ได้อะ
ทำไมยกไม่ได้อ่ะมันหนัก
ก็ มันไม่ได้หนักพี่มันรังแค่นี้เองอะมันไม่ได้มันก็ไม่เล็กไม่ใหญ่
เหรอ ฮะ
แต่มันยกคนเดียวได้แต่ผมยกไม่ได้แม่งเอ้ยลืมปลดล็อกประตูรถเลยมันอยู่ข้างในเอาเข้าไปโอ้ยแต่น่าทึ่งครับรังผึ้งรังผึ้งอ่ารังผึ้งที่พี่เอามารอบนี้
รังผึ้ง
<laughs> รังผึ้งครับ
รังผึ้งรังผึ้ง
<laughs> ที่พี่เอามารอบนี้เนี่ยดูน่าสนใจ
ทีนี้เนี่ยรังผึ้งเองเนี่ยอ่ะให้ไว้เป็นสาระนิดนึงแล้วกันว่ามันจะมีมากกว่าหนึ่งส่วนคือมันมีน้ำนมผึ้ง
ครับ
ซึ่งก็คือตัวอ่อน
ใช่แล้ว
ใช่ไหมครับอ่ะแล้วมันก็จะมีชานผึ้งก็คือแถวขี้ผึ้ง
ใช่ครับ
ที่ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่ท้าทายที่สุดไหม
วันนี้ต้องลองดูอ่ะพี่ว่าจะออกมารูปแบบไง
อ่า ตอนนี้เวลาเราไม่เยอะเพราะว่าเราเพิ่งรู้ว่าเขาจะมาถ่ายกันเนี่ยได้ประมาณสี่ชั่วโมงนี้เอง
นั่นแหละครับความยาก
นะยังไงเดี๋ยวเรารีบไปทำกันบ้านเลยดีกว่าแล้วดีไซน์เมนูด้นสดหรือด้นสดเลยกับทีมไคจินไปครับไปดูกันว่ารังผึ้งทำเป็นโอมากาเสะจะรอดไม่รอดไปครับ
<laughs> ครับ อืม ได้
โอเคเหลืออีกไม่นานเป็นไงเชฟโจ้มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
ระดับนี้แล้วพี่ต้องร้อยดิ
โอ้ขี้โม้จริงๆเรียกว่าเป็น
นั่นแน่ <laughs>
mindset ช่องใหญ่ mindset ช่องใหญ่ขี้โม้สุดๆเฮ้ยแต่ว่าที่เราทดลองกันมาเอาเทคนิควิทยาศาสตร์กับสไตล์ของพวกเราเนี่ยทั้งญี่ปุ่นทั้งไทยมาประยุกต์อะได้ออกมาหลายเมนูน่าสนใจนะ
เนี่ย ใช่ครับ
วันนี้เราได้ทั้งหมดสามเมนูอาหารหนึ่งเครื่องดื่มเดี๋ยวเรารีบทำความสะอาด reset ครัวเตรียมเมนูเตรียมนู่นเตรียมนี่ก็เดี๋ยวพี่ภูมิมาเตรียมของมาใช้ครัวเวเปอร์เพื่อที่จะไป
ครับ
feat กับพี่อีทโปงลางอยู่เดี๋ยวเราถือโอกาสเอาให้หัวหน้าเผ่าชิมหน่อยดีกว่าว่าเขาจะรู้สึกยังไงกับเมนูนี้หลังจากนั้นเราค่อยเชิญแขกรับเชิญทั้งสี่คนมาอย่าลืมว่านี่ครั้งแรกเลยนะที่หมอปลาจะกินโอมากาเสะและจะเป็นครั้งแรกในโลกด้วยที่เราจะได้เห็นรังผึ้งในโอมากาเสะจะเป็นยังไงไปชมกันครับ
อ่าได้ครับ นะ
พอดีพี่ภูมิเขาอ่ามาเตรียมของที่จะไป collab กับพี่อีทใช่ไหมโปงลาง
พี่อีทพีทแหลกครับผม
อ๋อไม่ใช่อีทวงไฟเหรอ
ใช่โอ้
โอ้ไม่ได้เหรอ
โอ้นี่มุกช่องเล็กเขาเล่นกัน
ช่องเดียวกันช่องเดียวกันมาพี่พอดีก็ให้ฟังอยู่ดีๆทางนิกกี้ ณฉัตรอยากพาหมอปลามากินโอมากาเสะครั้งแรกในชีวิตอ่านี่ใครอยากดูต้องไปดูที่ช่องนิกกี้แต่ถือโอกาสในหมอปลามาเนี่ยผมมีรังผึ้งที่ผมแอบจิกมาจากตอนที่เราไปคั้นทำให้กาแฟรู้สึกผิดกับไอ้กาแฟนั้นมากก็เลยแก้มือขอทำเมนูอ่าวันนี้มีให้ชิมสองเมนูเอาวันแรกก่อน
อ๋อ ครับ เราไปตีด้วยกัน ครับ อ่า มึงอย่าแก้มือเยอะนะ ลำบากชีวิตกู อ้าวเชฟโจ้
<laughs> จึงขึ้นมา
สวัสดีครับ
คุณยังมีชีวิตอยู่เหรอครับ
ยังไม่ตายครับ
ครับผมครับ
จะไม่ตาย อันนี้เป็นสลัดปลาดิบนะครับปลาเบราคูด้าหรือสากเหลืองเหมือนที่เราที่ไป
เอาที่เราไปจับกันมา
อ่าไปจับกันมาที่เกาะพี่พุ้ยเลยนะครับทำมันเป็นสลัดกับน้ำซอสสไตล์เรียกว่าโคโคดะซอสสไตล์ Fijian ความแตกต่างเนี่ยก็คือตัวซอสจะมีความคล้ายๆต้มข่าแต่ทีนี้นอกจากกะทิสิ่งที่เราใส่ความเอานวลไปด้วยคือน้ำนมผึ้งแล้วก็มีชานผึ้งกรอบมาให้ด้วยทานคู่กันมีเชอรี่มีมันยามาอิโมะจากประเทศญี่ปุ่นแล้วก็มันยามาอิโมะ
ครับ อืม อะไรโมะนะ อ๋อ
มาโอเคเรามาดูกันว่ารสชาติเนี่ยคุ้มค่าที่พวกเราต้องเสี่ยงชีวิตวิ่งหนีตายสนิเกอร์เจ็บมากไหมหายก็ยัง
ขายช่องเลยมึงขายช่องมึงเลย
ขายช่องแล้วขายช่องแล้ว
ฝากหน่อยฝากดูแลช่องหน่อยเพราะว่าตอนนี้อัตราการช่องไม่ค่อยดี ปีละสามสิบคน เฉลี่ยเดือนละ สองจุดแปด คน มึงปิดช่องไปเถอะอันนี้คือ
มา
นี่คือมันใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม อันนี้เราทำกรณิต้าสด
อันนี้คือปลาที่เราจับมา
ใช่
ผึ้งที่เราจับมาแล้วก็ผักก็ปลูกจากสวน
ใช่ อ่าถูกต้อง
โอ้สุดยอด
ธรรมชาติหมดเลย
อ่า
นี่
โอเค mix เลย
มามาคลุกเข้าด้วยกันแล้วก็ลองทานคู่กันได้เลยไอ้นี่กัดจากรังผึ้งอ่ะอันนี้คือเอามาทำซอสอ่า
อืมมันมีความ creamy ความนัว
อ่า
ตอนนั้นก็เสือกไปใส่น้ำมะนาวโซดารสชาติออกมาระยำหมามากเลยเหมือนเอานมใส่น้ำมะนาวโซดา
แล้วก็แล้วก็มีตุดจิตตุดตุ่นของผึ้งอ่ะ
กลมกล่อมแต่ว่า
อ่ามา
ใจอยากจะกินตัวผึ้ง นะมีความแบบหอมพริกแกงน้ำมันพริกแกงคล้ายๆมีพะแนง
เป็นไงสนิเกอร์คุ้มค่าความเจ็บไหม
โอ้ถือว่าดีมาก
ดีไหมดีไหมดีไหม
คุ้มไหมคุ้มไหม
คุ้มไหม
ถ้าคุ้มกูจะพาไปอีกรังนึงมา
อ่ะไปอีก อ่ะอันนี้คือชานผึ้งมันจะมีความนุ่มในตัวแต่มันเหนียวไหม
รังผึ้ง ไม่เหนียว
อ่ะโอเค
มัน
หนุบๆเหมือน
มันอร่อยตรงมันอร่อยตรงไอ้ชานผึ้งนี่แหละเพราะเป็นรสชาติที่เราไม่ค่อยได้กิน
อืม
คือทุกอย่างเนี่ยมันอร่อยแต่ว่ามาเป็นรสชาติที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วแต่ว่าชานผึ้งเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นกัดเข้าไปแล้วมันมันเกิดปะ อี ดี เอ็ม อี ดี เอ็ม ปาร์ตี้ในปากเล็กๆน้อยๆเนี่ยมา
อ่าเจ๋งเจ๋ง
มันแบบเผ็ดมันแล้วมันก็มีความหวานแล้วมันหวานของน้ำผึ้งธรรมชาติที่แบบว่าเราไม่ค่อยได้คุ้นเคยด้วย
โอ้เดี๋ยวนี้เขารีวิวอาหารไม่ธรรมดาเนี่ยเขาใจเรื่องมิติรสชาติสูง
เออ มีอาจารย์ที่ดีมีอาจารย์ที่ดี
โอ้ ย
ไม่ได้หมายถึงมึงหมายถึงมาร์คเวน ดูคลิปก็บ่อยใช่
อ๋อโอเคแม่กูก็เกือบเหลือตัวเองไปแล้วสนิเกอร์ว่าไง
กินแล้วนึกถึงตอนสมัยยุค สองพันแปด
โอ้ยังไง
ทำไม
ทำไมอ่ะ
ยังไงไง
ช่วงนั้นที่เป็นช่วงที่แบบว่าหลายคนที่ไม่ค่อยแบบว่า
ในยุครัตนโกสินทร์ใช่ไหม
อ่าประมาณนั้น
ยังไงยังไง
เขา ลักลอบผึ้งมาจากออสเตรเลีย
โอ้
อ๋อ
ยังไงต่อไงต่อ
ใช่แล้วเขาก็เอาผึ้งมากินที่ร้านเวเปอร์
นี่มันคือคิดไปพูดไปใช่ไหมเนี่ย
<laughs> โดยรวมถือว่าอร่อย
โอเค
เมื่อกี้ก็บอกว่าเราใช้เทคนิคเฉพาะในการเพาะตัวอ่อนของผึ้งออกมารังผึ้งเนี่ยพอมันติดอยู่กับในชานถ้าไม่ใช้นี่คือไนโตรเจนในการช่วยทำให้ตัวอ่อนดูดออกมาเนี่ยเป็นเทคนิคที่ผมเคยได้จากการแยกเมล็ดของราสเบอร์รี่ทำแบบเดียวกันแยกตัวออกมาได้ทากับเป็นเนยคอมบุแล้วก็เป็นบิสกิตเป็นขนมปังดีหมึกก็ยกทานนะครับได้เลยดอกไม้เป็นดอกไม้กินได้ปลอดสารพิษจากสวนครับ
พึ่งโอ ครับ รสชาติของตัวอ่อน
พี่ภูมิมักจะชอบอยู่แล้วตัวอ่อนเนี่ย
ใช่
ไปแถวทองหล่อเอกมัยเนี่ยตาดิ
พูดอีกก็ถูกอีก ผมไม่ได้ปฏิเสธครับผม
นี่แมนแมน
อืม หน้าตาเขามีความคล้ายๆกับโอริโอแต่ว่ากำลังหารสชาติของตัวอ่อนอยู่เพราะตอนนี้ความ creamy ของเนยนำเนี่ย
อืมอาจจะเบาไปหน่อยใช่ไหมอ่าลองชิมเปล่า
ที่เขาเป็น เขาไม่ได้มีรสชาติเยอะนะแต่เขาได้ texture แล้วก็มีความสดชื่นเพราะเขาเต็มไปด้วยน้ำ
อืม อ่า อืม
น้ำก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็มีความมันเบาๆเออแปลกดีเว้ยอร่อยดี
ผมว่ามีความเหมือนกับไข่มดแดงนั่นแหละเพราะไข่มดแดงเองอะถ้ากินเปล่าๆก็ไม่ได้มีรสชาติขนาดนั้น
อืม
อ่าใช่ค่ะใช่
แต่พอไปคลุกกับเครื่องเทศคั่วอะไรอย่างเงี้ยอ่าคั่วไข่มดแดงมีเกลือหน่อยนะมันจะนัวๆในปากอะ
อาหารชั้นสูง
มา
อืม
เพราะว่าราชวงศ์กินเหรอคะ
อยู่บนต้นไม้
อ๋อ
<laughs> เอ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้
ต้องไปตามแล้วนะ
นี่คุณเป็นตัวละครต้องออกรายการนะครับถ้าอยากให้เรตติ้งขึ้นหน่อยอย่าไปถ่ายหน้าถ่ายหน้ากูนี่ถ่ายหน้ากูนี่
โอเคกลับมากลับมากลับมา
ให้มันสัมภาษณ์มันได้แต่ถ่ายหน้ากูนี่เรตติ้งมันจะขึ้นความหล่อของกูแหละตัวดึงเรตติ้ง
เออ
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น เป็นไงเซนก็โอเคขอบคุณมากเป็นไงครับต้ม
<laughs>
หนูชอบตัวบิสกิตอ่ะมันเหมือนแบบไม่ได้เอามาทำไม่เหมือนไม่รู้ว่าเอามาทำจากเอ่อดีหมึกเลย
อืม
ก็เหมือนขนมบิสกิตทั่วไปอร่อยมาก
อ่า
อืม
อร่อย
อ๋อ
อร่อย อร่อย
แค่นี้
ขอบคุณครับ
<laughs>
ผมไม่แปลกใจเลยไม่มีใครซับช่องมึง
ฝากไป follow กันด้วยช่องน้องช่องน้องหรือไม่ก็ ไอ จี ก็ได้ ไอ จี เอาสักหลักหมื่นหน่อยเผื่อสนิเกอร์จะได้รับงานรีวิว
เดี๋ยวเราจะขึ้นวาร์ปสติ๊กเกอร์ให้นะครับ ฝากไปกด unfollow กันด้วยนะครับ เพื่อชีวิตที่ดีขึ้น ของพวกมึง
อันนี้ถือว่าเป็นมา spoil พวกพี่ชิมกันก่อนก่อนที่จะเอาไปเสิร์ฟในโอมากาเสะคอร์สให้กับหมอปลานิกกี้ณฉัตรแล้วก็โกบอยด้วยพี่ว่าเป็นไงน่าจะน่าจะ work ไหมเขาน่าจะว้าวไหมได้อยู่นะได้อยู่
ได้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  คือมันมีความลูกเล่นเยอะ
อ่า
อ่าทั้ง liquid nitrogen ทั้งรสชาติที่หลากหลายมิติมาก
มันมีความ mindset ช่องใหญ่ใช่ไหมมีความขี้โม้มีความเล่นใหญ่แล้วก็ใช้งบประมาณสิ้นเปลือง
ใช่ใช่ อันนี้ถือว่าผ่านนี่ถือว่าผ่าน
<laughs>
ยกนิ้วให้เลยถูกต้องเยี่ยม
ขอบคุณครับอ่าวันนี้ก็จะเป็นการซ้อนกรไปมานิดหน่อยเพราะวันนี้ที่พี่ภูมิมาเนี่ยก็คือมาเตรียมวัตถุดิบอ่าซึ่งอันนี้พี่ตั้งใจตกลงจะเอาไปเปิดประสบการณ์หรือจะไปแกล้งพี่อีทเนี่ย
คือพี่อีทเนี่ยเชิญพี่ไปที่ช่องแต่แกไม่ยอมบอกว่าแกจะเอาอะไรมากินแกบอกพี่มากันหน้ากองแล้วเดี๋ยวเซอร์ไพรส์กูก็เลยบอกได้งั้นกูก็เตรียมเซอร์ไพรส์ไปด้วย
อ่า อ่า เราเลยจัดให้
มีใบให้หน่อย
อ่า
มีน้ำเงี้ยนแน่นอนที่เขาต้องกิน มีอุ้งตีนแห่งสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่
คนดีๆเขาไม่ได้คิดอะไรแบบนี้เนาะแต่พวกเราด้วยนะ
ใช่สุดยอด ยกนิ้วให้เลย
ขอบคุณมากเดี๋ยวผมเตรียมไปครับลูกค้ากับครับนิกกี้โคบอยกับหมอปลากันด้วยยังไงเดี๋ยวพี่ไปเจอกับพี่อีทใช่ไหม
โอเค ใช่
โอเคโอเควันนี้เราแยกกองทำงานนิดนึง
เดี๋ยวกลับมากินเราด้วย
ได้ ได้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 มาเจอกันพี่เขาบ้างครับมาเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
โอเคเจอกันครับพี่ตั้ม สวัสดีครับ
เดี๋ยวเจอกันคุณลุงเจอกันสวัสดีครับสวัสดีครับ
see you see you see you สวัสดีครับก็
พี่ภูมิดีครับ
สวัสดี
สวัสดีพี่หมอปลา
เมื่อกี้เมื่อกี้ไอ้คนเนี้ยมัน
สวัสดีครับ
มันตะบัดสัตว์มากเลยไม่ใช่
เมื่อกี้ใครนะ
พี่ภูมิดีเจภูมิ
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่ชายสุดที่รัก
คุณอะไร คุณช่วยให้เกียรติช่องใหญ่หน่อยนิกกี้
พี่ภูมิ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เมื่อกี้บอกว่าอยู่รับหลังต้องไหว้เขาแล้วเขาเรียกไอ้ภูมิอ่ะ
ไม่มีพี่
อ้าว
เอา
อีกแล้ว
ใคร ฆ่าพี่
รอบที่แล้วมึงก็พูดรอบนี้มึงก็เล่นนะนิกกี้
ผมไม่ได้เป็นเด็กก้าวร้าวครับพี่ภูมิ
แต่มึงเป็นเด็กเหี้ยคนหนึ่ง
ชอบไอ้ ชอบไอ้นี่ชอบไอ้ภูมิอยู่ได้พระโจโฉ
เฮ้ย
เอาเดี๋ยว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 พี่พี่พี่
เอาเอา
ผมพี่คุณผมพี่คุณครับผม
เชิญครับมาเจอครับเชิญ
เฮ้ยพี่ตามถามหน่อยดิ
ครับผม
พี่รวยขนาดนี้พี่พี่มาทำ ยูทูบ ทำเหี้ยอะไรวะพี่อยากรู้มาก
เฮ้ยไอ้ป้าพี่ตั้มพี่กู
นั่นสินะ
พี่ตั้มพี่กูเดี๋ยวก่อน
พี่รวยขนาดจ้างพนักงานพี่มายืนไหว้คนนี่นะบ้าเปล่า นี่ไม่ใช่วัด
อ่ะ
นี่ร้านอาหาร
พนัก
กัน
พนักงานเขาก็ต้องไหว้ต้อนรับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่าถูกแล้วพี่ต้องต้อนรับเอาอีกทีต้อนรับเข้าสู่ร้านเวเปอร์ครับเพื่อเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปที่ร้านไข่จินครั้งแรกทานโอมากาเสะใช่ไหมเคยกินไหมคำว่าโอ
ไงเออ
ผมพูดหยาบๆผมไม่เคยแดกเลยพี่
มากาเสะเนี่ย ไม่เคยเลย
แดกไม่เป็นแล้วไม่จะแดกยังไงด้วย
อ่าเดี๋ยวเปิดประสบการณ์เดี๋ยวเปิดสิ่งให้เดี๋ยวเปิดสิ่งให้อ่า
พึ่งหลวงพึ่งหลวงอะพึ่งหลวงอะ
วันนี้ผึ้งหลวงเป็นส่วนหนึ่งของเมนูเอามาทำอาหารวันนี้ให้ด้วยเรื่องจริงเรื่องจริง
อ๋อ แดกจะแดกได้เหรอพี่
อ้าวมาลุ้นกัน
วันนั้นไอ้คนที่โดนตอกปากมันว่าแดกเหมือนเหมือนอะไรมะเขือเทศ
เอาเข้าร้านเลยไหม
เอาเดี๋ยวลองดูได้
ไป
เจอครับเชิญเชิญเชิญ ว่าเป็นพิธีซะหน่อยแล้วนะครับยินดีต้อนรับสู่ร้านไข่จีนนะครับผม
เอ๊ะ
วันนี้เนี่ยเราจะทำโอมากาเสะที่มีส่วนผสมของรังผึ้งที่หมอปลาผมพาผมไปหามาด้วยอ่าจะมีเมนูอะไรบ้างรอชมนะครับยังไงก่อนว่าหรือว่าที่วัตถุดิบตัวแรกก่อนนะครับเปิดตัววัตถุดิบครับ
อืม ครับ ครับ
มาเมนูต่อไปนะขออนุญาตเป็นเมนูที่เกิดขึ้นมาสำหรับวันนี้โดยเฉพาะเพราะนี่คือเมนูแรกที่มาจากรังผึ้งหลวง
ครับ เฮ้ยมาแล้ว
ของเราอ่านะครับ
ผึ้งหลวงนี่ผึ้งหลวง
ซึ่งปกติเวลาเรากินน้ำนมผึ้งเนี่ยมันจะอยู่ในตัวรังใช่ไหมครับผมใช้เทคนิคพิเศษในการเอาลิควิดไนโตรเจนไป shock freeze ให้ตัวอ่อนผึ้งเนี่ยหล่นลงมาจากรังแล้วแยกรังออกมาเพื่อเสิร์ฟในคอร์สต่อไปเสิร์ฟมาพร้อมกับบิสกิตที่ทำจากขนมปังดีหมึกนะครับก็แนะนำให้ยกกลับทานได้เลยครับ
ครับ
เชิญครับ
อ่ามาแล้วนะครับ
มาเรามาลุ้นกัน
นี่
feedback จะเป็นยังไง
เมนูแรกนะครับที่เอาวัตถุดิบเคยไปแล้วพี่แต่ผมแอบ
ในรถ
ผมแอบในรถใช่ครับพี่
อันนี้นะฮะเขามาทำมาจากรังผึ้งนะฮะ
นี่อันนี้ทั้งคำแล้วพี่ตั้มหรือสองคำได้
ซึ่ง
สองคำได้ครับคำ
มีดอกไม้มีใบไม้
เอาขอลองก่อนนะครับ
เดียวก็ได้
นี่มันเหลือเกินว่ะ ผมคิดว่าหอม
ผมมากไปคำนึง
อ่า
อืม
อันนี้มันคืออะไรครับ
นี่เป็นอีกหนึ่งเมนูต่อไปนะครับอ่าที่มาจากรังผึ้งที่เราไปตีกันมานะครับสำหรับอันนี้จะเป็นสลัดปลาดิบสไตล์
พึ่ง
Fijian เรียกว่าโคโคดะนั่นเองนะครับปกติเขาจะใช้เป็นอ่าเรียกว่าคล้ายๆน้ำส้มสายชูมะนาวผสมกับกลิ่นกะทินะครับแต่วันนี้เนี่ยเราเอาน้ำนมผึ้งไปสกัดในซอสด้วย
อันนี้คือปลาอะไรครับ
นี่คือปลาที่เรากำลังทานอยู่นะตอนนี้เลยครับอันนี้คือ Yellow Barracuda ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าคามาสึนะครับหรือปลาสากเหลืองนั่นเองมักจะเห็นขายตามซุปเปอร์ rebrand ให้รู้สึกดูน่ารักขึ้นในชื่อว่าปลาน้ำดอกไม้นั่นเองนะครับ
อืม อร่อยมาก อืม
วันนี้หมอผีแดกอาหารญี่ปุ่นนะแล้วกูกลับไปอีกคืออีกคือแน่นอนคืนนี้
รังผึ้งรังผึ้งเป็นยังไง นี่
อร่อยมากเลย
อร่อยไหมครับ
อืม
มัน
น้ำอร่อย
น้ำอร่อยจริงนะ
อร่อยจริง
เพิ่งเห็นนะ
แปลกมาก
อ่าเดี๋ยวหมอฟ้าหมอฟ้า
สาระตั้มครับ
ครับผมอ่า
ผมขอห่อกลับบ้านครับ
ได้ครับเดี๋ยวทำให้อีกยี่สิบที่เลย
อร่อยมากเลยอ่ะ
อันนี้สุดยอดเลยอร่อยมากเลย
มันหวานอมหวานแบบกิน
อร่อยว่ะ
ขอบคุณ
ออกจมูกอ่ะ
อันนี้อร่อยมากเลยต้มข่าต้มข่า
มากครับ คล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆ
เอออร่อย
อร่อยมาก
เออ
อร่อยนี่ครับ เพิ่งรู้ปลาสากมันสามารถทำได้อร่อยขนาดนี้
อร่อยมาก
เห็นคุณออกรายการกับคุณมดดำพูดแต่ลุงพลลุงพลระวังคุณจะเจอหมายนะ
คนละคนคนละคน
ปลาละคนปลาละคน
เฮ้ยเจ็บเยอะดิ
มาคำต่อไปนะครับ มั่นใจหมอปลาไม่เคยกินแน่นอนอูนิครั้งแรกในการกินอูนิของหมอปลามาดูกัน
เท่าไหร่พี่ตามขาย
ทานนี้เหรอครับตัวนี้เนี่ยกล่องนี้ถ้าขายหน้าร้านประมาณหมื่นสองครับ
กล่องละหมื่นสอง
หมื่นสอง
ขออนุ
คนนี้นะครับถ้าจะด่าไม่ต้องด่าสาระตั้มนะครับ
ขออะไรขออะไร เออด่าด่าด่าคนนี้เลย
ด่าไอ้ตาหัวโล้นนี่มัน
คือไอ้ตาหัวเราะไม่รู้จริงอยู่แต่ผีเคยแดกแต่เงินปากผีฮะอันนี้นะฮะ
ไร้สาระเออ
นานไหมกว่าคนจะมาพี่ตั้ม
ผมถือของชิ้นนี้หมื่นสอง
ถ้าผมไม่ได้ทำยูทูบผมว่าคนไม่มา
อ๋อมาเพราะทำกับพี่ภูมิแล้วคนมา
เหลือเชื่อพระเจ้าจอร์จมันไม่น่าเชื่อจริงๆ
คือพี่ภูมิอ่ะไม่ได้
คำเดียวนะพี่ตั้มนะ
ครับผม เป็นไง
เต็มปากเต็มคำ
เดียว
เป็นไงคุณนิกกี้
อร่อยหอมมาก
อันนี้นะคือผมพูดว่านี่คือครั้งแรกที่ผมได้แดกอาหารญี่ปุ่นนะฮะ
ลองดิ
ว้า
เฮ้ยนี่มันแข็งนะ
อย่าร่วงนะครับอย่าร่วงนะคำเดียวนะคำเดียว
โอ้นี่
ดอกไม้นี่แดกได้นะ
โอ้นี่ครั้งแรกในชีวิตของหมอปลานะครับดูนะครับครั้งแรกในชีวิตของหมอปลานะครับ เคี้ยวไป
รู้ทำไง
เฮ้ยยิ้มเลยยิ้มยิ้ม
ยิ้ม
นั่นไงวงการนี้เข้าก็ออกยาก
ยิ้ม
อร่อยมาก
อืมอร่อย
อร่อยไหม
เนี่ย
รสชาติเป็นไง
อร่อยกว่าเนื้อแดดเดียว
ผ่านมายังไม่มีแป๊กนะครับเดี๋ยวต่อไปเป็นซูชิที่จะใช้น้ำผึ้งจากรังผึ้งมารอชมกัน
แล้วที่ดาราที่คุณจีบติดยัง
เขากำลังพูดถึงวัตถุดิบตัวต่อไปครับ โอเคกับความเข้าใจของซูชินะครับว่าสดเนี่ยคือดีอันนี้เป็นอีกหนึ่งคำที่พิสูจน์ว่าสดไม่ได้แปลว่าดีที่สุดเสมอไปและอันนี้ใช้น้ำผึ้งจากรังผึ้งที่เราไปตีกันมาด้วยนะครับซึ่งน้ำผึ้งเนี่ยก็เป็นเหมือนคล้ายๆวัตถุดิบพิเศษในสมัยโบราณเลยที่สามารถเก็บให้เนื้อโปรตีนสัตว์เนี่ยไม่เสียได้อ่าเมื่อก่อนน้ำผึ้งมีราคาสูงและเอามาเก็บถนอมน้ำผึ้งต่อและอันนี้เกรสเผาด้านบนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะลงควันมีการเล่นของกันเบาๆด้วย ว่าเป็นสมุนไพรที่เราปลูกเองเรียกว่าสมุนไพรว่านสาวหลงนะครับ
ว่านสาวหลง
ใช่แต่มันใช้ไม่ได้จริงครับผมลองฉีดแม่งในห้องนะฉีดแล้วโครงการแล้ว
ลองแล้ว
ไม่ได้เลย
ขึ้นเลยไม่ได้เลย
นี่
กลิ่นเหมือนกับ
ปลาเก๋ายักษ์ปลาเก๋ายักษ์นะ dry aged นะครับแล้วก็มีชันผึ้งของหมอปลานะครับราดน้ำผึ้งนะครับไป หมอปลามาชน
ชน โค้งดูนะ
มา
นี่ครับ
อร่อยมากว่ะว่า
เป็นไงบ้าง
มันไม่น่าเชื่อ
อร่อยว่ะ โคตรอร่อย
ขอบคุณครับ อันนี้เราจะเอาไปเอาเผาหนังนิดนึงนะครับเพื่อที่ช่วยให้กินตุ่ๆหน่อยปลาที่ป่งเนี่ยมันจะมีความแบบก็เหมือนปลาแหละเราเพิ่มความเค็มที่เกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็สมุนไพร อันนี้เป็นเครื่องดื่มม็อกเทลที่มาจากน้ำผึ้งเหมือนกันอันนี้ผมเพิ่งตั้งชื่อใหม่ว่าฮันนีมูนหรือน้ำผึ้งพระจันทร์นั่นเอง
ครับพี่ตั้ม
แล้ววิธีกินต้องกินเลยหรือว่าต้องกิน
ดื่มได้เลยครับ
อันนี้คือเราสามารถรับประทานแดกได้เลย
กินนะครับ
ใช่เอาช้อนนี้ด้วยครับเดี๋ยวขอช้อนใหม่หน่อยนะครับ
อืม
อ่า
โอ้สดชื่น
สดชื่น
เออ
อันนี้เป็นรัมเบส
ไหนเมียเมีย
ล้างลิ้นเลยอ่ะ สดชื่นโอ้โห
โอ้น้ำผึ้งพระจันทร์โอ้ตายตายคนโสดตาย
ฮันนีมูน
มาอย่างนี้คนโสดตาย
เฮ้ย
อืม
เป็นไงครับ
อืม อร่อยนะวัวเนี้ย สดชื่นมาก
แล้วอร่อยตรงไหนกินกับผึ้งอ่ะรังผึ้งอร่อยมาก
อ่า
แต่มึงโคตรอร่อย
มันตัดมันโคตรอร่อยอ่ะ
เพราะว่ามันเปรี้ยวตัดหวานนะนี่หวานตัดเปรี้ยวแล้วไหมนะ
ใช่ครับนั่นแหละ
อืม
เป็นไงบ้างครับประสบการณ์วันนี้
คือครั้งแรกตื่นเต้นยอมรับว่าตัวเองตื่นเต้นเพราะตัวเองไม่เคยกินอาหารญี่ปุ่นแบบนี้
อืม
อ่า
และไม่เคยกินปลาดิบเต็มที่ก็คือปลาร้าแต่ต้องคั่วให้สุกก่อน
อืม
ผมผมไม่เคยเคยกินปลาดิบผมรู้ว่ารสชาติของปลาดิบอ่ะมัน
อ่า
มันนุ่มอ่ะมันอร่อยอ่ะ
อ่าครับผม
ใช่ไหม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่ถ้าหากว่าเป็น ผีดิบ
อืม
กินเลือด
ยังไม่พาผมไปทำบุญกันนะเนี่ยเทนั่นอ่ะอันเนี้ยใครอยากดูว่าครั้งแรกกับการกินปลาดิบซูชิโอมากาเสะของหมอปลาเนี่ยเดี๋ยวไปดูที่ช่องนิกกี้
ยังไม่จบเลยอ่ะ
อ่าใช่ครับฝากตามนะครับฝากช่องใหญ่นะครับ
ณฉัตรนะครับตามไปทางโน้น อ่า อ่าช่องใหญ่ช่องใหญ่
ฝากช่องใหญ่นะครับของเอ่อหัวหน้าเผ่าหามใหญ่นะครับ
อ่า
ของจริงเล็กมากผมเคยเห็นแล้วอย่าไปเชื่อเขาโอ้โหมาคำน้อย
เอาเล็กอ่ะเล็ก เฮ้ยแต่แต่แต่ลิ้นดีลิ้นดี
นี่พุงเล็ก เชื่อผมเถอะของเขานิดเดียว
นิดเดียวใช่ไหม
ลิ้นอ่ะลิ้นอ่ะ
โอ้แต่ลิ้นแต่ลิ้นเขาไวอยู่อ่ะฝากติดตามช่องนี้กินได้ฉับด้วยครับ
อ่ะ อ่ะ ได้อันนี้ไปดูเวอร์ชันเต็มที่นู่นของผมเนี่ยพี่นิกกี้แล้วก็พี่โกบอยครับ
ครับ
ครับ
คุณหมอฟ้ารังผึ้งมาเป็นโอมากาเสะอยากได้ยินตรงนี้เป็นยังไงบ้างเพราะเนี่ยผมไปเสี่ยงตายวิ่ง
เออ ครับ
วิ่งดีนะผมวิ่งเร็วแสงแวว
เออ
ไวมากไวมาก
ไวมาก
ไม่โกโกบอยโกบอยเขาต้องไวเพราะเขาเคยโดนต่อยมาแล้วรอบนึง
ไวมาก
ที่หมาย
ขอรีวิวหน่อยครับวันนี้รังผึ้งมาอยู่ในโอมากาเสะ
สุดยอดนะฮะแม้กระทั่งเรามาจากยอดต้นไม้แต่พอเป็นเมนูอาหารก็ถือว่าสุดยอดกว่าครับ
อ่ะครับนิกกี้เป็นไงรังผึ้งเมื่อกี้
เป็นครั้งแรกนะเพราะว่าเคยกินแต่โอมากาเสะที่ไม่ใช่แบบของพี่อ่ะ
อ่ะ
แต่วันนี้เป็นครั้งแรกโอ้โหอร่อยไปอีกแบบนึงนะ
เนี่ย
แล้วรังผึ้งปกติแล้วก็มากินแบบว่ากินแบบกัดๆเฉยๆ
นะฮะ
นี่มาอยู่ในอาหารหรูๆอ่ะโอ้อร่อยเหมือนกัน
เออ อร่อยมาก
แจ่มมากเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยววาเลนไทน์เดี๋ยวถ้าจะมีที่เดี๋ยวขอจอง
อ่ะได้เลยได้เลยเดี๋ยวเราหลังไมค์คุยกันได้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 
โอเค ได้ครับอ่ะแล้วพี่บอยเป็นไงบ้าง
คุณคุณคุณจะมากินกับผมสองคนเหรอวาเลนไทน์
มากินกับก้อยมึงอย่ายุ่งบอย
ยังไงก็ถ้าใครอยากเห็นการ collab ระหว่างช่องพวกเราก็ฝากคอมเมนต์มาเยอะๆแล้วกันนะครับแล้วก็ฝากตามไปดูทุกช่องด้วยนะครับก็ทุกกำลังใจสำคัญนะครับจะพยายามอ่านนะครับเดี๋ยวขึ้น contact ทุกคนไว้เลยก็เดี๋ยวไว้เจอกันใน อี พี หน้าจ้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ